วันนี้นะครับพามาอัปเดตแถวตลาดอ่างศิลาหน่อยนะครับ ตอนนี้ตลาดอ่างศิลาไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เขามีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ บริเวณที่เป็น ร้านอาหารริมทะเลสมัยก่อนตอนนี้ถูกรื้อหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ย้ายกันไปตั้งบริเวณต่างๆนะรอบๆอ่างศิลานะครับ ร้านที่ผมกินประจำตอนนี้ก็หายไปแล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ตรงบริเวณที่ริมทะเลนะครับ จะถูกรื้อหมด ก็เลยถ่ายภาพเป็นคลิปมาอัปเดตให้ให้ดูนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามี เสามีโต๊ะหินอะไร ตั้งอยู่เลยนะครับของเก่า ตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็ปูพื้น นะฮะคอนกรีต ทำเขื่อน ติดริมทะเลนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นแหล่งกินอาหารทะเลที่ค่อนข้างจะไม่แพงนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับ ตลาดอ่างศิลาเลยนะครับ ตลาดนี้ของทะเลถูกนะครับ ตลาดอยู่ข้างหน้าเราฝั่งฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ มีร้านอาหารเยอะๆนะฮะ ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ตรงจุดนู้นก็ถูกรื้อเหมือนกันนะครับ ตรงนู้นข้างหน้าเราเนี่ย ตรงนี้แต่ก่อนนี้มีหลายร้านเลยนะ ปีที่แล้วยังมากินอยู่เลยนะครับ ปีนี้นี่เขาก็ปรับปรุงพื้นที่ไปหมดแล้วนะฮะ อัปเดตมาให้ดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับริมทะเลอ่างศิลานะฮะ ตอนนี้ ก็อีกหน่อยก็คงทำเป็นเขื่อนยาวเลยนะครับ ทำเป็นเขื่อนปูพื้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็คงปูยาวไปเลย ตอนนี้ก็ปูสิ้นสุดอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็กำลังรื้อนะครับ ใครมาอ่างศิลานะครับ ร้านนี้เคยกินประจำนี่ก็จะ ย้ายกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอัปเดต ร้านอาหารล่าสุดที่จะรีวิวให้นะครับ ที่อ่างศิลา ว่าจะเป็นร้านไหนนะครับคอยติดตามนะครับ